สวัสดีครับ อยากจะให้มันโชว์ภาษานะครับ เวลาเราพิมพ์ดีดเราก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษ อยากให้มันโชว์ที่ taskbar ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้โชว์ ก็จะต้องทำให้มันโชว์ครับ ไม่งั้นไม่รู้พิมพ์ภาษาอะไรลงไปนะครับ ก็ให้คลิกที่ Start ครับ จากนั้นคลิก Control Panel จากนั้นตรง Region and Language ให้คลิกตรง Change Keyboard คลิก Change Keyboard ครับ จากนั้นก็คลิก Change Keyboard ตรงนี้อีกครั้งนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ Language Bar ตรงนี้ครับ ก็นี่นะครับก็เขียนว่า Hidden แปลว่าซ่อนนะครับ เราอยากจะให้มันโชว์นะครับ เราก็เขียน dock เขียนว่า dock in the taskbar นะครับ ให้ติ๊กถูกตรง dock in the taskbar นี้ครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ สังเกตว่าภาษาจะขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ en ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ